สวัสดีครับคุณผู้ชม เราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ยางรถยนต์เป็นสีดำเพราะมีส่วนผสมของกากการเผาปิโตรเลียม ที่เรียกว่าคาร์บอนแบล็กมาดูกันต่อว่ายังมีส่วนผสมอะไรอีก นอกจากส่วนผสมจากยางธรรมชาติแล้ว ก็ยังมีส่วนของยางสังเคราะห์เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับเนื้อยาง นอกเหนือจากความยืดหยุ่น และเส้นใยสังเคราะห์โพลีเอสเตอร์หรือใยเหล็กแล้วแต่ประเภทที่ทอตั้งฉากกับวงยางเพื่อรับแรงกด ส่วนคาร์บอนแบล็กนั้นจะมีสัดส่วนที่สูงบริเวณดอกยาง ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการต่อสู้กับความร้อนของแสงแดด จากการเสียดสีไปกับพื้นถนน เพราะสารชนิดนี้มีคุณสมบัติในการกระจายความร้อนที่ดี ช่วยไม่ให้เกิดความร้อนสะสมที่ดอกยางหรือเนื้อยางมากเกินไป แม้เทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถผลิตยางรถยนต์ที่หลากหลายในคุณสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งเรียบ วิ่งลุย วิ่งเงียบ นุ่มนวลหรือทนทานเป็นพิเศษก็เลือกได้ตามใจเรา แต่ก็ต้องเป็นสีดำเนี่ยแหละครับ สวัสดีครับ